ในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยทุ่งนาเขียวขจีมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านางสาวนารีเธอเป็นแม่ม่ายที่มีลูกสาววัยกำลังโตคนหนึ่งชื่อว่าน้องลิมนางสาวนารีมีชีวิตที่ยากจนต้องทำงานหนักเพื่อดูแลลูกสาวเพียงลำพังแต่เธอไม่เคยย่อท้อเธอยังคงเชื่อในโชคชะตาและว่าสักวันชีวิตจะต้องดีขึ้นวันหนึ่งในตลาดหมู่บ้านที่คึกคักนางสาวนารี ได้พบกับเฒ่าแก่ต้งชายวัยกลางคนที่มีฐานะร่ำรวยมีร้านขายของที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเขาไม่เพียงแต่เป็นคนที่มีอำนาจในหมู่บ้านแต่ยังมีความใจดีและนิสัยอ่อนโยนซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนในหมู่บ้านยกย่องเฒ่าแก่โต้งเห็นนางสาวนารีและลูกสาวที่ขายของอยู่ในตลาดเขารู้สึกชื่นชมในความขยันของเธอและความรักที่เธอมีต่อลูกเขามักจะไปที่ร้านของเธอทุกวันและเริ่มสนใจในตัวนางสาวนารีทำไมคุณถึงทำงานหนักขนาดนี้ล่ะครับเฒ่าแก่โต้งถามด้วยความเป็นห่วงในวันหนึ่งขณะที่นางสาวนารีกำลังขนของกลับบ้านเพราะลูกสาวของฉันต้องการอนาคตที่ดีฉันต้องทำงานให้เต็มที่เพื่อให้เธอได้เรียนและเติบโตไปเป็นคนดีค่ะนางสาวนารีตอบด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความเหนื่อยล้าเฒ่าแก่โต้งรู้สึกประทับใจในความเสียสละของเธอและเริ่มคิดถึงเรื่องของตัวเองเขามีเงินทองมากมายแต่ไม่มีความสุขในชีวิตเพราะไม่มีใครที่เข้าใจเขาจริงๆเขาคิดว่าอาจจะเป็นเวลาที่เขาจะลองหาผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเขาจึงตัดสินใจพูดกับนางสาวนารีว่าหากคุณไม่รังเกียจฉันขอให้คุณรับเป็นภรรยาฉันสามารถดูแลคุณและลูกสาวให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนางสาวนารีตกใจและลังเลเธอไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรเธอไม่ได้คาดหวังว่าจะมีโอกาสแบบนี้แต่ในใจลึกๆเธอก็อยากให้ลูกสาวได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ฉันมีลูกสาวคนหนึ่งเธอจะยอมรับได้ไหมนางสาวนารีถามอย่างกังวลเฒ่าแก่โต้งยิ้มอย่างอบอุ่นลูกสาวของคุณจะเป็นส่วนสำคัญในครอบครัวของเราฉันจะรักและดูแลเธอเหมือนลูกของตัวเองคำพูดของเฒ่าแก่โต้งทำให้นางสาวนารีเริ่มคิดถึงอนาคตที่อาจจะดีกว่าเดิมแต่เธอรู้ดีว่าการแต่งงานกับผู้ชายที่มีอำนาจและฐานะอย่างเขาจะไม่ใช่เรื่องง่ายและเธอก็ไม่รู้ว่าจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวใหม่ได้หรือไม่คืนหนึ่งหลังจากที่เธอพาลูกสาวกลับบ้านจากตลาดนางสาวนารีนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้านไม้เก่าๆเธอมองลูกสาวที่หลับสนิทอยู่บนเตียงความคิดมากมายวงเวียนในหัวฉันควรจะทำยังไงดีจะดีไหมถ้าฉันตัดสินใจแต่งงานกับเขาเธอคิดในใจลูกสาวของฉันจะรับได้ไหมเธอจะมีความสุขกับชีวิตใหม่ไหมขณะที่นางสาวนารีคิดอยู่ในห้องเงียบๆลูกสาวก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงร้องขอจากความฝันแม่ทำไมเราต้องย้ายบ้านไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นล่ะน้องลิมถามด้วยเสียงที่แสดงถึงความวิตกกังวลนางสาวนารีนั่งข้างๆลูกสาวและจับมือเธอลูกแม่ต้องเข้าใจนะคะชีวิตเราจะดีขึ้นและแม่ก็อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่ง่ายเลยแต่แม่เชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้นางสาวนารีเริ่มรู้สึกถึงความสำคัญของการตัดสินใจครั้งนี้และการเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของทั้งเธอและลูกสาว จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับการตัดสินใจของนางสาวนารี เธอจะสามารถสร้างครอบครัวใหม่ได้หรือไม่ และลูกสาวจะยอมรับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้หรือเปล่า วันต่อมานางสาวนารีตัดสินใจที่จะไปพบเฒ่าแก่ต้งอีกครั้ง และคุยเรื่องการแต่งงานอย่างจริงจังเธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถตัดสินใจเพียงคนเดียวต้องคำนึงถึงความรู้สึกของลูกสาวด้วยเธอไม่อยากทำให้ลูกสาวรู้สึกเสียใจ หรือไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวใหม่ เฒ่าแก่โต้งค่ะ ฉันอยากให้ลูกสาวของฉันเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ ด้วยคุณมั่นใจไหมว่าจะรักและดูแลเธออย่างที่พูด นางสาวนารีถามด้วยความวิตกกังวล เฒ่าแก่โต้งมองนางสาวนารีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ผมสัญญาว่าจะรักและดูแลลูกสาวของคุณเหมือนลูกของตัวเอง ทุกคนในบ้านจะเป็นครอบครัวเดียวกัน เขาตอบด้วยความมั่นใจ แต่แม้ว่าคำพูดของเขาจะทำให้นางสาวนารีรู้สึกอุ่นใจขึ้นแต่เธอก็ยังมีความกังวลในใจว่าลูกสาวของเธอจะยอมรับได้หรือไม่หากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปจากเดิม เมื่อถึงวันนั้นนางสาวนารีพาลูกสาวไปพบเฒ่าแก่ต้งที่บ้านของเขาซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีสวนสวยและต้นไม้ร่มรื่นน้องลิ้มมองไปรอบๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและไม่แน่ใจ เฒ่าแก่ต้งยิ้มให้กับน้องลิ้มและเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สวัสดีครับน้องลิ้มยินดีต้อนรับสู่บ้านของพ่อแม่ใหม่ของเธอนะครับ น้องลิ้มไม่ตอบแต่เธอมองเขาด้วยสายตาที่เครียดสักพักเธอก็พูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบาแม่ทำไมต้องเป็นเขาคนนี้ล่ะ นางสาวนารีนั่งลงข้างลูกสาวและพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลลูกแม่เชื่อไหมว่าพ่อคนนี้จะดูแลลูกได้ดี ถ้าลูกต้องการอะไรลูกก็สามารถพูดออกมาได้เฒ่าแก่โต้งมองไปที่น้องลิ้มด้วยความเข้าใจและพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นลูกสาวของคุณจะไม่มีวันอยู่คนเดียวในครอบครัวนี้เราจะดูแลกันและกันน้องลิ้มเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือถ้าคุณรักแม่ของฉันจริงๆฉันก็หวังว่าจะรักฉันด้วยเฒ่าแก่โต้งยิ้มและพยักหน้าแน่นอนครับผมจะรักทั้งแม่และลูกของคุณให้เราทั้งสามคนสร้างครอบครัวที่ดีร่วมกันในที่สุดน้องลิ้มเริ่มยิ้มออกมาเล็กน้อยแม้จะยังมีความกังวลอยู่ในใจแต่เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เฒ่าแก่โต้งพยายามมอบให้ช่วงเวลาผ่านไปหลายเดือนทั้งครอบครัวเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเฒ่าแก่โต้งไม่เพียงแต่รักและดูแลนางสาวนารีเท่านั้นแต่ยังเริ่มใส่ใจในความรู้สึกของน้องลิ้มโดยมักจะพาน้องลิ้มไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเช่นการปลูกต้นไม้ในสวนหรือการไปเที่ยวตลาดท้องถิ่นทำให้ทั้งคู่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากที่เฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีแต่งงานกันบรรยากาศในบ้านเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นน้องลิมเริ่มเปิดใจมากขึ้นและยอมรับความรักที่เฒ่าแก่โต้งมีให้แม้จะยังมีบางวันที่เธอรู้สึกสับสนแต่เธอก็เห็นความพยายามที่เฒ่าแก่โต้งทำเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขวันหนึ่งน้องลิมไปหาพ่อค้าในตลาดเพื่อซื้อของที่แม่บอกให้ไปซื้อระหว่างทางเธอเห็นเฒ่าแก่โต้งยืนคุยกับชาวบ้านเขากำลังช่วยผู้คนในหมู่บ้านด้วยการให้คำแนะนำและช่วยเหลือในเรื่องต่างๆน้องลิมสังเกตเห็นว่าผู้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชมและเคารพเขามาก เขาคือคนที่ใส่ใจผู้อื่นจริงๆน้องลิมคิดในใจขณะที่มองเท่าแก่โต้งยิ้มให้กับทุกคนเมื่อถึงบ้านน้องลิมเข้าไปหานางสาวนารีและพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังแม่ค่ะวันนี้ลิมเห็นเท่าแก่โต้งทำให้คนในหมู่บ้านยิ้มและรู้สึกดีจริงๆเขาช่วยเหลือคนอื่นและทำให้พวกเขามีความสุข นางสาวนารีมองลูกสาวด้วยความภาคภูมิใจใช่แล้วลูกเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆและเขาก็รักเราน้องลิมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแม่ค่ะลิมรู้แล้วว่าเขาทำให้ครอบครัวเรามีความสุขได้จริงๆลิมขอโทษที่เคยคิดไม่ดีเกี่ยวกับเขานางสาวนารีจับมือของลูกสาวและพูดด้วยความรักลูกแม่โตขึ้นมากแล้วนะและเราจะเดินไปข้างหน้าร่วมกันเราทุกคนจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักเวลาผ่านไปอีกหลายเดือนสถานการณ์ในครอบครัวเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆความรักและความเข้าใจที่มีให้กันทำให้ทั้งสองคนรู้สึกอบอุ่นและมั่นคงในครอบครัวใหม่พวกเขาเริ่มทำกิจกรรมร่วมกันเช่นไปเที่ยวสวนสาธารณะหรือทำขนมกินกันในวันหยุดน้องลิมกลายเป็นเด็กสาวที่มีความสุขมากขึ้นเพราะเธอรู้สึกได้ถึงความรักและความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในครอบครัวตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าบางครั้งชีวิตก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งสำคัญคือการเปิดใจและให้โอกาสกับคนรอบข้างและสุดท้ายความรักในครอบครัวของเท่าแก่โท่งนางสาวนารีและน้องลิมก็เริ่มเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงการที่พวกเขาสามารถเผชิญปัญหาด้วยกันและเข้าใจกันได้ทำให้พวกเขามีความสุขร่วมกันในที่สุดปีต่อมาครอบครัวของเท่าแก่โต้งนางสาวนารีและน้องลิมก็เริ่มมีความสุขยิ่งขึ้นพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะปรับตัวและเข้าใจซึ่งกันและกันในแต่ละวันบรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นเท่าแก่โต้งและนางสาวนารีทำงานร่วมกันในร้านค้าและใช้เวลาว่างทำกิจกรรมต่างๆเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งแม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยในบางครั้งแต่น้องลิมก็เรียนรู้ที่จะเปิดใจและมองเห็นข้อดีในตัวเท่าแก่โต้งมากขึ้นเธอเห็นความพยายามของเขาที่จะทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขและเริ่มมองเขาเหมือนพ่อแท้ๆคนหนึ่งแม่ค่ะลิมคิดว่าเท่าแก่โต้งเป็นคนที่ดีที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของเราเลยนะคะน้องลิมพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจขณะที่นั่งทานข้าวกับเท่าแก่โต้งและนางสาวนารีเท่าแก่โต้งยิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนขอบคุณมากนะครับลูกการที่เห็นลูกเติบโตเป็นคนดีและมีความสุขมันคือความสุขที่สุดในชีวิตของพ่อนางสาวนารีมองไปที่สองคนแล้วรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้นร่วมกันครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจแม้แต่ความแตกต่างในอดีตก็กลายเป็นบทเรียนที่พวกเขาได้เรียนรู้จากกันและกันเวลาผ่านไปครอบครัวนี้เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงและมีความสุขเท่าแก่โต้งไม่เพียงแต่เป็นพ่อของน้องลิมแต่เขายังเป็นเพื่อนและที่ปรึกษาที่ดีในทุกๆเรื่องสำหรับทั้งสองแม่ลูกและเรื่องราวของพวกเขาก็ไม่ได้จบแค่เพียงนี้ชีวิตครอบครัวของเท่าแก่โต้ง นางสาวนารีและน้องลิ้มยังคงเดินหน้าต่อไปสอนให้พวกเขาเข้าใจถึงการยอมรับและรักในตัวตนของกันและกันถึงแม้ว่าบางครั้งชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ความรักและความเข้าใจสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ หลายปีผ่านไปครอบครัวของเฒ่าแก่โต้งนางสาวนารีและน้องลิ้มเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตพวกเขาได้สร้างธุรกิจร่วมกันและทำให้ชีวิตของพวกเขาเติบโตไปอย่างมั่นคงเฒ่าแก่โต้งเป็นที่เคารพและรักจากชุมชนเพราะเขามีความเอื้ออาทรและเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอน้องลิ้มเองก็โตเป็นผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบและฉลาดเธอเข้าใจถึงความสำคัญของการทำงานหนักและรู้ว่าความรักและความเข้าใจในครอบครัวคือสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขที่สุดในการดูแลร้านค้าของครอบครัวน้องลิ้มได้เรียนรู้การเป็นผู้นำและได้ทำให้ธุรกิจเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นวันหนึ่งขณะที่ทั้งสามคนกำลังนั่งทานอาหารร่วมกันน้องลิ้มพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มที่สดใสแม่ค่ะพ่อค่ะวันนี้ลิ้มคิดว่าครอบครัวเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้วเรามีความสุขและทำสิ่งต่างๆร่วมกันได้เฒ่าแก่โต้งยิ้มให้ลูกสาวและตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่นใช่ลูกความสุขไม่ได้วัดจากสิ่งที่เรามีแต่คือการที่เรามีความรักและเข้าใจซึ่งกันและกันต่างหากนางสาวนารีมองไปที่ทั้งสองคนด้วยความภูมิใจและเราจะไม่หยุดสร้างความสุขร่วมกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะมีพวกเขาอยู่ข้างๆกันตลอดไปในที่สุดครอบครัวนี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความสงสัยและความไม่เข้าใจก็สามารถกลายเป็นครอบครัวที่มีความรักและความเข้าใจได้เมื่อทุกคนมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกันและเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันการเปลี่ยนแปลงบางครั้งอาจจะยากลำบากแต่หากเราเปิดใจและยอมรับสิ่งใหม่ๆชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยความสุขที่ยิ่งใหญ่น้องลิมคิดในใจขณะที่เธอนั่งอยู่กับครอบครัวที่มีความสุขและนี่คือบทเรียนที่ครอบครัวนี้ได้เรียนรู้ความรักความเข้าใจและความเอื้ออาทรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตนี้มีค่าและเต็มไปด้วยความสุขจบเรื่องราวนี้แต่ความสุขในครอบครัวของพวกเขาจะดำเนินต่อไปเวลาผ่านไปอีกหลายปีน้องลิมเติบโตเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถและได้รับการยอมรับในสังคมเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองและได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตว่าการรักและเคารพในกันและกันคือสิ่งสำคัญที่สุดในทุกความสัมพันธ์เฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีก็ยังคงทำงานหนักร่วมกันเพื่อดูแลร้านค้าและครอบครัวพวกเขารู้ว่าแม้จะมีความสำเร็จในด้านการงานแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขจริงๆคือการได้เห็นลูกสาวเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีมีความสุขและเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัววันหนึ่งในเทศกาลปีใหม่ครอบครัวของเฒ่าแก่โต้งจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้านเพื่อฉลองความสุขที่พวกเขามีร่วมกันทุกคนในหมู่บ้านมาร่วมงานและมอบคำอวยพรให้กันและกันบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม น้องลิ้มยืนอยู่ข้างๆเท่าแก่โต้งและนางสาวนารีมองดูบรรยากาศรอบๆด้วยความสุขเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้วน้องลิ้มคิดในใจเรามีความรักที่แท้จริงและมีครอบครัวที่สนับสนุนกันและกันเสมอเท่าแก่โต้งจับมือของนางสาวนารีและน้องลิ้มอย่างอ่อนโยนเราทุกคนสร้างสิ่งที่ดีร่วมกันและจะยังคงเดินไปข้างหน้าร่วมกันต่อไปในอนาคต ในที่สุดน้องลิ้มก็เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่าครอบครัวและความรักที่มีให้กันในครอบครัวไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือการกระทำที่มาจากใจและแม้ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครอบครัวนี้ยังคงมั่นคงและพร้อมที่จะเผชิญทุกความท้าทายไปด้วยกันเพราะพวกเขารู้ว่าความรักและความเข้าใจเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวมีความแข็งแกร่งและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะยังคงเดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุข จบเรื่องราวนี้แต่ความรักในครอบครัวนี้จะยืนยาวไปตลอดกาลปีผ่านไปอีกหลายปีน้องลิ้มได้แต่งงานและเริ่มต้นครอบครัวของตัวเองภายใต้ความอบอุ่นที่เธอได้รับจากเท่าแก่โต้งและนางสาวนารีเธอได้สืบทอดความรักความเข้าใจและความสำคัญของการเปิดใจรับทุกความเปลี่ยนแปลงแม้จะต้องเผชิญกับปัญหาในชีวิตประจำวันแต่เธอก็รู้ดีว่าครอบครัวคือแหล่งพลังที่ช่วยให้เธอผ่านพ้นทุกอุปสรรค วันหนึ่งขณะที่น้องลิ้มกับสามีและลูกน้อยของเธอกำลังนั่งทานข้าวอยู่ที่บ้านใหม่ของเธอเธอมองไปที่ลูกน้อยของตัวเองแล้วคิดถึงคำสอนของเท่าแก่โต้งครอบครัวคือลมหายใจของชีวิตน้องลิ้มรู้สึกขอบคุณและเต็มใจที่จะทำให้ครอบครัวของตัวเองเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นเช่นเดียวกับที่เธอได้รับมาเท่าแก่โต้งและนางสาวนารีซึ่งตอนนี้แก่ชราไปตามกาลเวลายังมักมาเยี่ยมหลานสาวและลูกเขยบ่อยๆพวกเขามักจะพูดถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตและมองดูการเติบโตของครอบครัวอย่างภาคภูมิใจ ลูกของเราเติบโตขึ้นเป็นคนดีและสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจที่สุดเท่าแก่โต้งพูดอย่างอ่อนโยนขณะนั่งข้างๆนางสาวนารีนางสาวนารียิ้มตอบเราทำทุกอย่างด้วยหัวใจและวันนี้เราได้เห็นผลของมันแล้วแม้เวลาจะล่วงเลยไปการที่ครอบครัวของเท่าแก่โต้งได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการยอมรับและความเข้าใจในกันและกันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขายั่งยืนต่อไปได้ครอบครัวนี้ไม่เพียงแต่สร้างฐานะและความมั่นคงทางการเงินแต่ยังสร้างความมั่นคงในจิตใจและความสัมพันธ์ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการมีครอบครัวที่รักกันและเข้าใจกันแม้จะผ่านอะไรมามากมายแต่ถ้าเรายังอยู่เคียงข้างกันเราก็จะสามารถผ่านทุกสิ่งไปได้น้องลิมคิดในใจขณะที่เธอมองไปที่ครอบครัวของเธอที่อยู่เคียงข้างกันอย่างอบอุ่นหลายปีผ่านไปอีกครอบครัวของเท่าแก่โต้งและนางสาวนารีกลายเป็นแบบอย่างของชุมชนพวกเขาไม่เพียงแค่มีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวแต่ยังเป็นที่เคารพรักจากทุกคนในหมู่บ้านทุกครั้งที่มีงานเทศกาลหรือกิจกรรมในชุมชนเท่าแก่โต้งและนางสาวนารีมักจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆพร้อมกับการแบ่งปันคำสอนที่เต็มไปด้วยปัญญาและประสบการณ์ชีวิต ในวันหนึ่งขณะที่เฒ่าแก่โต้งกับนางสาวนารีนั่งทานข้าวเย็นด้วยกันที่บ้านพวกเขามองเห็นลูกหลานของตัวเองวิ่งเล่นอยู่ในสวนบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความสงบเฒ่าแก่โต้งหันไปมองนางสาวนารีด้วยรอยยิ้มและพูดว่าเราผ่านอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันเรามีลูกหลานที่น่าภาคภูมิใจและครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักนางสาวนารีตอบอย่างอบอุ่นใช่แล้วค่ะทุกอย่างที่เราทำมันมีค่าที่สุดเมื่อเราได้เห็นความสุขของลูกๆและครอบครัวที่แข็งแกร่งด้วยความรักกันในขณะที่ทุกคนในครอบครัวนั่งอยู่ร่วมกันในวันสำคัญพวกเขาทุกคนตระหนักถึงสิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาไม่เพียงแค่ชีวิตที่มั่นคงทางการเงินแต่ยังเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและการให้กำลังใจซึ่งกันและกันการที่พวกเขามีความเข้าใจและยอมรับในตัวกันและกันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งในการเผชิญกับทุกปัญหาที่เข้ามาน้องลิ้มในตอนนี้ก็เป็นแม่คนและเธอก็ได้สอนลูกของเธอถึงคุณค่าของครอบครัวและความรักที่มาจากใจครอบครัวไม่ใช่แค่คนที่อยู่ร่วมกันแต่คือคนที่รักและสนับสนุนกันในทุกยามทุกสุขน้องลิ้มมักพูดให้ลูกฟังครอบครัวนี้จึงเป็นเหมือนต้นไม้ที่เติบโตแข็งแรงไปตามกาลเวลาแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ความรักและการยอมรับซึ่งกันและกันทำให้พวกเขามีความสุขและมีพลังในการเผชิญกับชีวิตไปข้างหน้าและในที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็ไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือความสำเร็จภายนอกแต่คือการมีครอบครัวที่รักและเคารพซึ่งกันและกันความรักของครอบครัวนี้จะยังคงสืบต่อไปและจะไม่มีวันหมดสิ้นจบเรื่องราวนี้แต่ความรักในครอบครัวนี้จะคงอยู่ไปตลอดกาลเวลาผ่านไปอีกหลายปีลูกหลานของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีเติบโตเป็นคนดีและประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนในครอบครัวยังคงติดต่อกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครอบครัวนี้กลายเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขและเคารพซึ่งกันและกันวันหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ครอบครัวใหญ่ได้จัดงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลองความสุขและความสำเร็จที่ได้มาด้วยกันทุกคนในครอบครัวมารวมตัวกันที่บ้านของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีในงานนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นของคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงที่มาร่วมงานน้องลิ้มซึ่งตอนนี้เป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวและประสบความสำเร็จในชีวิตรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่พ่อแม่ของเธอได้มอบให้เมื่อเธอเห็นลูกๆของตัวเองเล่นอยู่ในสวนข้างบ้านเธอคิดถึงคำสอนของพ่อแม่ที่เคยบอกว่าความรักในครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเธอรู้ว่าคำเหล่านั้นมีความหมายมากแค่ไหนในชีวิตของเธอแม่คะพ่อคะขอบคุณมากนะคะที่สอนให้หนูรู้จักความรักที่แท้จริงและความหมายของครอบครัวน้องลิมพูดอย่างจริงใจขณะที่เธอมองไปที่พ่อแม่เฒ่าแก่โต้งยิ้มอย่างอบอุ่นลูกของพ่อเติบโตเป็นคนดีแล้วพ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆนางสาวนารีก็ยิ้มตอบพร้อมกับลูบหัวน้องลิมเราทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อครอบครัวเราจะยังคงรักและช่วยเหลือกันตลอดไป เวลานี้ครอบครัวของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีได้สอนบทเรียนสำคัญให้แก่คนรุ่นหลังคือการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มั่นคงและมีความรักซึ่งกันและกันแม้ว่าจะมีอุปสรรคและความยากลำบากเข้ามาแต่พวกเขารู้ดีว่าความรักในครอบครัวไม่เคยหมดไป และมันคือลมหายใจที่ช่วยให้เราเดินต่อไปได้แม้แต่ในวันที่พวกเขาแก่ชรากันไปชีวิตครอบครัวนี้ยังคงเปี่ยมไปด้วยความสุขและความเข้าใจเพราะทุกคนได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายพร้อมกับการดูแลและรักใคร่ซึ่งกันและกันความรักในครอบครัวเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดและไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนมันจะยังคงเป็นพลังที่ทำให้เราผ่านทุกสิ่งไปได้จบเรื่องราวนี้แต่ความรักและความอบอุ่นในครอบครัวนี้จะอยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไปเวลาผ่านไปอีกหลายปีลูกหลานของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีต่างก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีชีวิตที่มั่นคงและมีความสุขพวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของพ่อแม่และปู่ย่าตายายว่าความรักในครอบครัวและการให้เกียรติซึ่งกันและกันนั้นสำคัญแค่ไหนในวันหนึ่งที่ลูกหลานของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีรวมตัวกันที่บ้านของพ่อแม่พวกเขานั่งรอบโต๊ะอาหารพูดคุยกันอย่างสนุกสนานทุกคนต่างมีความสุขและพูดถึงความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวทั้งความรักความเข้าใจและการช่วยเหลือกันในยามที่ทุกข์หรือสุข น้องลิ้มซึ่งตอนนี้เป็นแม่ของลูกๆเองรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พ่อแม่ของเธอได้สอนและมอบให้เธอรู้ดีว่าถ้าไม่มีการสอนให้เคารพในความรักและความเข้าใจการที่ครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขก็ยากที่จะเกิดขึ้นได้ พ่อแม่คะขอบคุณมากนะคะที่สอนให้หนูรู้ว่าความรักในครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดน้องลิมพูดพร้อมกับยิ้มให้พ่อแม่ของเธอเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีมองลูกสาวของพวกเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจลูกๆของเราเติบโตมาเป็นคนดีและเข้าใจถึงคุณค่าของครอบครัวนั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดเฒ่าแก่โต้งกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่นนางสาวนารีจับมือของเฒ่าแก่โต้งและพูดอย่างช้าๆเราสร้างสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกันและตอนนี้เราก็เห็นผลของมันแล้วในขณะที่ลูกหลานของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารียังคงเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักพวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงบทเรียนสำคัญที่ว่าการให้ความรักและการเข้าใจในครอบครัวคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความหมายและจะทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตทุกคนในครอบครัวนี้ยังคงยึดมั่นในความรักและความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นมรดกที่สำคัญที่สุดที่สามารถส่งต่อให้แก่รุ่นต่อไปได้และพวกเขาก็พร้อมที่จะสืบทอดและรักษามันไว้ตลอดไปแม้เวลาเปลี่ยนแปลงไปแต่ความรักในครอบครัวนี้จะยังคงยืนยาวและเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในครอบครัวนี้เสมอจบเรื่องราวนี้แต่ความรักในครอบครัวนี้จะอยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไปและจะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปีลูกหลานของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารี ก็ได้สร้างครอบครัวของตนเองและเติบโตขึ้นมาเป็นคนดี และมีความสุขตามแบบฉบับของครอบครัว ที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจพวกเขาได้ส่งต่อบทเรียนของความรักความเอื้ออาทรและการให้อภัยที่ได้รับมาจากพ่อแม่และปู่ย่าตายาย ทุกครั้งที่มีการรวมตัวของครอบครัวพวกเขาจะไม่ลืมที่จะนั่งร่วมกันทบทวนเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในอดีต และพูดถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ในครอบครัวที่สำคัญมากกว่าทรัพย์สินหรือความสำเร็จภายนอกทุกคนต่างรู้ว่าความรักในครอบครัวคือมรดกที่ไม่มีวันหมดสิ้น วันหนึ่งในวันครบรอบงานแต่งงานของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีลูกหลานได้จัดงานเฉลิมฉลองขึ้นในบ้านของพวกเขาพวกเขาได้เชิญเพื่อนฝูงและคนในชุมชนมาร่วมงานเพื่อขอบคุณที่ทุกคนช่วยกันสร้างครอบครัวที่มั่นคงและมีความสุข น้องลิ้มที่ตอนนี้เป็นผู้หญิงที่มีลูกหลานหลายคนก็ยังคงนึกถึงบทเรียนชีวิตจากพ่อแม่ของเธอเสมอเธอไม่ลืมที่จะสอนลูกๆให้รู้จักการเคารพซึ่งกันและกันการแบ่งปันความรักและการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเราต้องรักษาความรักในครอบครัวให้ยั่งยืน เพราะมันคือหลักฐานที่ทำให้เราเข้มแข็งและมีพลังในการก้าวผ่านอุปสรรคในชีวิตน้องลิ้มบอกกับลูกๆของเธอเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีนั่งมองหลานๆเล่นอยู่ในสวนพร้อมกันด้วยรอยยิ้มพวกเขาภูมิใจ ในสิ่งที่ได้สร้างขึ้นมาและรู้ว่าแม้ว่าพวกเขาจะจากไปแต่ความรักในครอบครัวนี้จะยังคงอยู่ตลอดไปในหัวใจของลูกหลานและผู้ที่ได้รับรู้ถึงความอบอุ่นจากครอบครัวนี้เมื่อเรารักและเข้าใจซึ่งกันและกันครอบครัวของเราจะเป็นที่พึ่งพิงที่ดีที่สุดในทุกยามทุกสุขนางสาวนารีกล่าวด้วยเสียงเบาๆขณะที่จับมือเฒ่าแก่โต้งและนี่แหละคือมรดกที่เราจะทิ้งไว้ให้แก่ลูกหลานของเราเฒ่าแก่โต้งตอบจบเรื่องราวนี้แต่ความรักในครอบครัวนี้จะยังคงเติบโตและยั่งยืนไปตลอดกาลหลังจากนั้นหลายปีเวลาผ่านไปจนลูกหลานของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบในสังคมพวกเขามักจะหวนกลับมาที่บ้านหลังเดิมในวันสำคัญหรือวันหยุดยาวเพื่อร่วมฉลองกับครอบครัวทุกครั้งที่พวกเขารวมตัวกันจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะอย่างที่เคยเป็นมาน้องลิ้มในฐานะแม่คนใหม่ที่มีครอบครัวของตัวเองก็ไม่เคยลืมสอนลูกๆถึงคุณค่าของการให้ความรักและการเคารพซึ่งกันและกันเธอมักพูดเสมอว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้รักกันไว้วันหนึ่งเมื่อทุกคนในครอบครัวมารวมตัวกันในบ้านหลังเก่าเพื่อจัดงานเลี้ยงใหญ่ ฉลองการทำงานที่ประสบความสำเร็จของลูกหลานทุกคนต่างร่วมพูดถึงคำสอนของพ่อแม่และปู่ย่าตายายที่เคยพูดเสมอว่าความรักในครอบครัวคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดลูกหลานคนหนึ่งถามขึ้นว่าทำไมพ่อแม่ต้องรักกันและให้เกียรติกันขนาดนี้น้องลิมยิ้มแล้วตอบว่าเพราะเมื่อเราให้ความรักความเข้าใจและการให้อภัยแก่กัน ครอบครัวจะยิ่งแข็งแกร่งและมีความสุขในทุกๆวันเสียงตอบกลับของเธอทำให้ทุกคนในครอบครัวเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างแท้จริงและในขณะที่เฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีนั่งอยู่ในห้องโถงใหญ่ของบ้านพวกเขามองดูลูกหลานที่เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณค่าและมีความรักที่เต็มเปี่ยมพวกเขารู้ดีว่าความรักที่สร้างขึ้นจะยังคงอยู่ตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุด มันไม่ใช่แค่การอยู่ร่วมกันในบ้านแต่คือการสนับสนุนและรักใคร่ซึ่งกันและกันตลอดไปเฒ่าแก่โต้งกล่าวด้วยรอยยิ้มขณะมองนางสาวนารีนางสาวนารีจับมือเฒ่าแก่โต้งแล้วตอบด้วยความอบอุ่นใช่แล้วค่ะเราทำให้ครอบครัวนี้แข็งแกร่งด้วยความรักและตอนนี้เราก็เห็นว่ามันมีค่าที่สุดในชีวิตของเราในที่สุดทุกคนในครอบครัวได้เรียนรู้ถึงบทเรียนที่สำคัญจากเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีความรักในครอบครัวนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขามีความสุขในชีวิตแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจ ให้แก่รุ่นต่อไปเสมอความรักที่ไม่มีเงื่อนไขการให้อภัยและการเคารพซึ่งกันและกันคือมรดกที่เราจะถ่ายทอดต่อไปจบเรื่องราวนี้แต่ความรักในครอบครัวนี้จะยั่งยืนและเติมเต็มหัวใจของทุกคนไปตลอดกาลแม้ว่าเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีจะไม่อยู่แล้วแต่คำสอนของพวกเขายังคงอยู่ในทุกๆความคิดและการกระทำของลูกหลานทุกครั้งที่มีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในครอบครัวทุกคนจะนึกถึงคำสอนที่ว่าให้รักกันและเข้าใจซึ่งกันและกันทุกๆครั้งที่มีการทะเลาะหรือขัดแย้งกันพวกเขาจะย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของคำสอนนี้และใช้มันเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาในงานรวมญาติครั้งหนึ่งลูกหลานของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารีได้นั่งพูดคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตพวกเขาพูดถึงความยากลำบากและความสุขที่ครอบครัวได้ผ่านมาด้วยกันโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ครอบครัวต้องเผชิญกับปัญหาหนักๆแต่ความรักและการยึดมั่นในความเข้าใจซึ่งกันและกันทำให้พวกเขาผ่านพ้นทุกเรื่องไปได้พ่อแม่สอนเราว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เรามีแต่คือคนที่เรามีอยู่ข้างๆเราในทุกๆวันลูกชายคนหนึ่งกล่าวขณะมองพี่น้องของเขา ทุกคนในครอบครัวพยักหน้าเห็นด้วยและยิ้มอย่างเข้าใจถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคในชีวิตแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าการให้ความรักและการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน จะช่วยให้พวกเขาผ่านทุกความยากลำบากไปได้เวลาเหล่านั้นทำให้ทุกคนรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่พวกเขามีรู้สึกซาบซึ้งที่มีครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความเอื้ออาทรพวกเขาตัดสินใจที่จะทำให้คำสอนเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเขาและสอนลูกหลานรุ่นต่อไปถึงความสำคัญของการรักและดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวในที่สุดเมื่อถึงเวลาที่ทุกคนในครอบครัวกลับไปยังบ้านของตนเองพวกเขาก็ยังคงมีความสุขในหัวใจเพราะพวกเขารู้ว่าความรักในครอบครัวคือสิ่งที่พวกเขาเคารพและภาคภูมิใจมากที่สุด และมันจะคงอยู่ในชีวิตของพวกเขาตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความรักในครอบครัวจะไม่สิ้นสุด และจะยั่งยืนไปตลอดกาล จบเรื่องราวนี้ ความรักในครอบครัวจะยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกๆหัวใจ และจะส่งต่อไปยังรุ่นต่อไป เวลาผ่านไปอีกหลายปีครอบครัวของเฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารียังคงเติบโต และขยายออกไปลูกหลานของพวกเขาได้สร้างครอบครัวของตนเอง และยังคงสืบทอดคุณค่าของความรักความเข้าใจ และการให้อภัยในครอบครัว วันหนึ่งเมื่อทุกคนรวมตัวกันที่บ้านหลังเดิมที่เคยมีความสุขทุกคนต่างจำได้ถึงบทเรียนที่ได้รับจากปู่ย่าตายาย และรู้สึกขอบคุณที่มีครอบครัวที่อบอุ่นและแข็งแกร่งพวกเขาได้ยืนหยัดในคำสอนนั้นให้รักกันและเข้าใจซึ่งกันและกันเสมอมา เฒ่าแก่โต้งและนางสาวนารี อาจจะจากไปแล้วแต่ร่องรอยของความรักและคำสอนของพวกเขายังคงอยู่ในทุกๆคนในครอบครัวพวกเขาได้สืบทอดมรดกแห่งความรักที่ยั่งยืน และมันจะคงอยู่ไปตลอดกาลครอบครัวคือที่ที่รักแท้เกิดขึ้นและจะคงอยู่ตลอดไปทุกคนในครอบครัวต่างพากันกล่าว เรื่องราวนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความรักและความอบอุ่นในครอบครัวที่ไม่มีที่สิ้นสุด และจะดำเนินต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นในทุกๆหัวใจตลอดไป จบเรื่องราวนี้ แต่ความรักในครอบครัวจะคงอยู่ในทุกๆวันของชีวิต